ข้าวฮวงใหญ่ฮวงยาว ทั้งขาวทั้งอ่อนทั้งนุ่ม ปื๊ด สมฮวงใหญ่คักแท้ เป็นตาสะออน ไปเบิ่งเลยจ้า รุจิราสวนฟ้าใส สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ซึ่งเป็นข้าวนาปี จะพามาเบิ่งเลยจ้า ข้าวแปลงนี้เป็นข้าวนาดำ ดำระยะห่างประมาณคืบกว่าถึงหนึ่งฟุต ถ้าต้นกล้าใหญ่ก็ใส่ต้นเดียว ถ้าต้นกล้าน้อยก็ใส่สองต้น ใส่ปุ๋ยคอกก็ใส่น้ำหมักชีวภาพในการใส่แปลงข้าวแปลงนี้นะจ๊ะ เบิ่งฮวงข้าวเขาจะ ข้าวเขาจะสมบูรณ์ ฮวงใหญ่ฮวงยาวเมล็ดเขาก็จะเต็ม แล้วก็สวยงามมากเลยจ้า เก็บเกี่ยววันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อันนี้ก็คุณยายเราเก็บเกี่ยวแล้วก็คือใบเขาก็ยังเขียวๆอยู่แต่เก็บไว้เกี่ยวไว้กินได้ก็คือเป็นระยะพลับพลึงเป็นระยะที่หอมข้าวหอมดีจ้ะ ข้าวแปลงนี้จะดำช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม แล้วก็มาเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายน นี่คือเป็นเมล็ดข้าวสารของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ที่สีออกมาแล้ว จะมีกลิ่นหอม แล้วก็เวลาหนึ่งเนี่ยหอมหอมหอมเมล็ดเขาจะเหลี่ยมงามแล้วก็สวย เวลากินเนี่ยก็จะนุ่มลิ้น ออกจะหวานหวานแต่น้ำตาลเขาก็จะหน่อย นี่ค่ะข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เบิงให้เบิ่งกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พอเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ทั้งนาดำนาหว่าน ตัวนี้ก็สิได้ผลผลิตอยู่ประมาณหนึ่งไร่กับหนึ่งอุ้มก็คือเกือบหนึ่งตันกับเก้าร้อยกว่าโลต่ออุ้ม อันนี้ก็คือได้มาคัดได้เป่า แล้วก็คัดเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อส่งต่อพี่น้องเฮาเฮ็ดอย่างดีพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องเป่าเมล็ดลีบออกเก็บคัดเมล็ด คัดใบหญ้าใบหยังออก นี่คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ซึ่งเป็นข้าวนาปีสูงระดับเอิก แล้วก็เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ประมาณวันที่สิบแปดพฤศจิกายน เป็นข้าวที่งั้นจักหน่อยก็ช่วงพฤศจิกาก็คือหลังกขหกหลังเกี่ยวหลังกขหกเขาหลังมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วเขาจังได้มาเกี่ยวข้าวตัวนี้ก็รถก็ว่างพอดี อันนี้ก็คือในการคัดเมล็ดพันธุ์ของเฮาก็ส่วงสร้างส่วงสร้างน่ะคุณยายก็ได้เฮ็ดเอาเม็ดหญ้าออก อันนี้ก็เป่าเมล็ดลีบออกเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะกรอกถุง กรอกตามออเดอร์ส่งพี่น้องเฮาไปในจังหวัดต่างๆที่เพิ่นสั่งเอาไว้ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ได้ผลผลิตดีดีได้หลายเฮ็ดคลิปไปก็ม่วนไปเด้อพี่น้อง คัดเมล็ดพันธุ์เข้าไป ฟัดเข้าไปก็มาม่วนมาผ่อนคลายกันเด้อ ก็ใส่ความฮักความใส่ใจ ใส่ความพิถีพิถัน ใส่ความสุขลงไปในพันธุ์ข้าวก็เป็นการเติมพลังชีวิต ใส่ความฮักความใส่ใจเพื่อส่งต่อพันธุ์ข้าวดีๆ พันธุ์ข้าวที่แสดงถึงความฮักให้พี่น้องของเฮาไปปลูกไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ต่อไปให้เจริญงอกงาม ใส่ใจในสุขภาพ ส่งต่อความฮักในความหอมความแซ่บให้คนในครอบครัวเฮาได้กิน สำหรับเมล็ดพันธุ์นาหยอดก็ใส่แปดถึงสิบกิโลต่อไร่ นาดำก็ใส่สามกิโลต่อไร่ แล้วก็สำหรับนาหว่าน สิบสามถึงสิบห้ากิโลต่อไร่ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นาของเฮานะจ้า ตามสภาพ
อันนี้ก็เป็นการคัดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เตรียมส่งให้พี่น้องเฮา กับผู้ใดสนใจข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ก็ติดต่อได้ที่รุจิราสวนฟ้าใส ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สอง แปดหนึ่งเจ็ดสอง ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ ข้าวเหนียวนาปี ให้ผลผลิตสูง ข้าวบ่ล่ม ก็ตอบโจทย์พี่น้องได้ดีสำหรับคนที่เจอข้าวล่ม ข้าวพันธุ์อื่นล่มแล้ว อยากได้ข้าวได้ผลผลิตหลายๆ ก็นี่เลยค่ะ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ หลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว อาจใส่ถุงใส่หยังแล้วเนาะ เป่าแล้วก็เอาไปส่งเนาะที่ขนส่ง ผู้มารับเอาอยู่บ้านก็มีจ้ะ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นี่เพิ่นก็สิเอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ของเพิ่นต่อไป ก็เฮ็ดได้ทั้งนาดำนาหว่าน เมล็ดพันธุ์ของข้าวเหนียวขาววิสุทธิ์นี่จะได้ไปทั่วทุกภาค อันนี้คือลักษณะของเมล็ดพันธุ์เขา ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ฉะนั้นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ก็เป็นข้าวที่บ่ล่ม ตอบโจทย์ชาวนาเฮาได้ดี ได้ข้าวเมล็ดงาม อ่อนนุ่ม กินก็แซ่บ อันนี้คือข้อดีของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ สามารถแก้ปัญหาให้ชาวนาเฮาได้สำหรับข้าวที่ทุกๆปีลงมาก็มีแต่ข้าวล่ม ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์บ่มีล่ม ข้าวเหนียวอ่อนเนาะ นุ่มหอมอร่อย ก็ตอบโจทย์ชาวนาเฮาได้ดี สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวติดต่อได้ที่รุจิราสวนฟ้าใส ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สอง แปดหนึ่งเจ็ดสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรุจิราสวนฟ้าใสแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ